ซึ่งในกรุ๊ปส่วนตัวเนี่ย เป็นกรุ๊ปที่ลุมด่าผม คือ ด่าโดยมีหลักฐานทุกประการ ด่าแบบน่าเกลียดมาก ต่อให้ไม่ลงชื่อแต่ลงรูปต่อให้ไม่ลงชื่อแต่พูดถึงผมนะครับทุกคนทำให้ผมได้รู้ว่าคนในวงการบันเทิงเป็นคนที่ไม่น่าคบเลย ผมเห็นหมดแล้วว่าใครอยู่ในนั้น มีดาราหลายคนมีแทค ภรัณยูอยู่ในนั้น ผมถามแทค ภรัณยูครับว่า พี่เอ็นดูน้องมาตลอด ทำไมน้องจะต้องมีปฏิกิริยาแบบนั้น กับพี่ด้วยในกลุ่มนั้น ถึงแม้ตุ๊กกี้ก็เถอะพี่คิดว่าพี่เมตตาหนูมากนะ ตลอดเวลาที่พี่เจอหนูเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วน พี่รู้สึกพี่เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแล้วพี่ก็เมตตาเด็กบ้านนอก เจอกันทำอะไรก็ได้ เพราะว่าความที่พี่เป็นคนรู้สึกว่ามันง่าย แล้วพี่ก็จริงใจกับทุกคนพี่ก็เลยเผลอจริงใจแต่วันที่พี่เป็นโควิด ตุ๊กกี้โพสต์ ถึงพี่แบบนั้นต่อให้ไม่ลงชื่อ ก็เหมือนตุ๊กกี้เอาตีนถีบหน้าพี่ แต่พี่ไม่โกรธนะพี่รู้จักตุ๊กกี้ดีขึ้น ก็แค่ไม่ต้องรู้จักกันอีกต่อไปก็แค่นั้นเอง ส่วนแท็ค ภรัณยูก็ไม่ต้องรู้จักกันอีกต่อไปก็แค่นั้นเอง ส่วนดาราอีกหลายคนที่อยู่ในกลุ่มปิดโดยที่คุณดาวนำแชทด่า เห็นแล้วหลายคน เป็นดาราที่เคยแบบเอิงเอยด้วยอะไรด้วยก็เอาเป็นว่าทั้งหมดที่อยู่ในแชทประมาณ30หน้าขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับผมจะให้กับคุณตาปัญญาโดยตรงเท่านั้น ก็ไม่ต้องคบกัน เกิดเป็นดาราหัดมีศักดิ์ศรีในการทำมาหากินแต่เข้าใจนะเพราะคุณดาวเธอมีอิทธิพลเนี่ยคุณดาวเธอเป็นคนแจกงานเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสอบพอเป็นเรื่องปกติ และพนักงานในเวิร์คพ้อยท์ในนั้นอีกหลายคนมาก เพราะฉะนั้นเคสนี้ผมพูดให้คุณดาว เข้าใจเลยนะฮะ ดาวหัวหยิกนะ ดาวสามช่านะฉายาเขาดาวสามช่า แต่ผมจะไม่อยากพูดชื่อจริงนามสกุลจริง ผมไม่ทำอะไรทางกฎหมายกับคุณ เข้าใจนะผมไม่ทำอะไรทางกฎหมายกับคุณเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณปิดไว้สำหรับห้องด่าส่วนตัวด่าผมล้วนๆคุณไม่ได้บอดแคสต์คุณไม่ได้เปิดค่า public ผมไม่ทำอะไรคุณหรอกผมไม่เอาหมิ่นประมาทผมไม่อะไรใดทั้งสิ้นผมไม่เอาโทษโกรธเคืองคุณ แต่ ผมเอาความรับผิดชอบ ว่าคุณปัญญานิรันดร์กุลจะทำอะไรกับพวกคุณมันชัดเจนมากประโยคนึงที่เป็นประโยคที่เลวมาก จะไม่ให้ ผม ผ่านมาเหยียบที่เวิร์คพ้อยท์อีกเลย และอีกหลายคำในนั้นที่มันสาหัสเหลือเกิน นำโดยคุณดาว นำโดยคุณดาว ผมรู้หมดแหละดาวคุณเป็นไง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันอีกครั้งเพราะคุณจะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องของกฎหมายผมไม่ฟ้องคุณ เพราะคุณปิดค่าสาธารณะ เหมือนเปรียบเสมือนคุณปิดห้องอะแล้วคุณก็ลุมด่าไม่เป็นไร มันไม่เป็นสาธารณะผมไม่ว่ากัน เหลือที่วินัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือที่วินัยเท่านั้นว่าคุณปัญญานิรันดร์กุลจะทำอะไรกับคุณ หรือไม่ทำอะไรกับคุณ หรือเป็นการกระทำที่คุณปัญญานิรันดร์กุลทราบแล้วอยากให้ทำก็เท่านั้นเองครับผมก็อยากจะรู้ไม่ได้ว่าอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดาว สามช่าฉายาคุณ นะฮะโอ้โหคุณไม่เบาเลยนะแต่ละคำของคุณเนี่ย